สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ไอ้มี่ทำอะไรงานร้านเหรอมี่
ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
ใช่พี่เมื่อกี้ผมแบบแต่มี overlay แต่แก๊งแดงจะเหลี่ยมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
คือเมื่อกี้ผมอยู่ร้านกลางใช่ไหมแล้วผมมายืนหน้าร้านแล้วก็ ready ปุ๊บผมผมเลยวิ่งเข้าร้านใช่ปะ
เออ
เออแล้วทีเนี้ยผมมางัดอยู่แล้ว แล้วพี่คิดเอาวิวิที่ผมงัดอ่ะมันจะไปขึ้นบอกใช่ปะประมาณหกสิบวิแล้วเหลือห้าสิบสี่วิอ่ะมันเพิ่งวิ่งเข้ามาห้าสิบสี่วิคือของเวลางานร้านนะแต่ว่าไอ้ที่ ready ซ้ายอ่ะคือขึ้นแล้วมันบอกว่ามันมาทันครับประมาณสามวิแต่ผมมาอยู่ยืนอยู่หน้าร้านจน ready แล้วผมก็วิ่งเข้าร้าน บอกว่ามันมาทัน
แก๊งอะไรแก๊งอะไร
แก๊งแดง
คุยแล้วพี่ปะ
แล้วมันก็บอกว่าพี่งัดงัดแล้วใช่ไหมผมบอกใช่ครับอืมแล้วมันบอกไม่เป็นไรไว้ดูหน้า แต่ผมมานั่งย้อนดูคลิปน่ะไอ้เหี้ยมันมาไม่ทันเว้ย
ไม่ได้มึงเช็คดีแล้วเหรอรอบ
เช็คดีแล้ว
ไม่มี
ผมผมมีคลิป ไม่มีไม่มีผมหมุนจอรอบเลย
ถูกไหม
ถูก
แล้วแล้วมึงที่มึงงัดน่ะร้านไหน
อะไรนะ
ที่มึงงัดน่ะร้านไหน
ร้านกลาง
แล้วมันมีมุมมันมีมุมอับมันก็ไม่มีมุมอับเนี่ย
ใช่ไม่มีมุมอับ นอกจากสว่าจะอยู่ทางข้างบน
แล้วข้างบันไดอะมึงเช็คยังอะเออ
ไม่มีก็ผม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 มาอยู่ตั้งแต่เริ่มเลย ตั้งแต่ร้านเริ่มเลย
แล้วมึงไม่ได้ยินเสียงรถเหรอตอนมา
ไม่มีเพราะผมอยู่กับประชาชน
อืมเขาอาจจะมาแบบมามันไม่ตรงกันป่ะเออจังหวะแบบปีสองวีอะไรเงี้ย
โหพี่เข้ามาตอนที่ขึ้นคือเข้ามาตอนที่ผมขึ้นงัดอะมันจะมีเวลา
ไม้ป่ะไม้ป่ะ
เลขสีแดงใช่ปะเหลือห้าสิบสี่วิอะมาบอกผมว่าเข้ามาทันตอนสามวิ
เดี๋ยวไม้เว้ย
ผมยืนอยู่หน้าร้านตอนที่ขึ้น ready แล้วอะแล้วเวลางัดอะมันจะมีเลขบอกไง
อืม
วงสีแดงอะนั่นแหละห้าสิบสี่วิ อันนี้คือทันเหรอ
เนี่ยจะมึงจะงัดเด็กถูกต้องป่ะ
ใช่ เข้ามาตอนที่ผมแบบงัดงัดกำลังตัวกำลังจุ่มแล้ว
อ่ากูเข้าใจเวลาที่ใส่ใส่กุญแจข้างหลัง
ใช่ใช่
มันจะนับถอยหลังหนึ่งนาทีอะ
ใช่ใช่พีเจ
ถ้ารถไม่จอดไหน
รถจอดอยู่อยู่อยู่ตรงเอ่อนอกวง นอกวงตรงอันนี้เลยเขาเรียกว่าอะไรวะ ตรงที่รางรถอะ
อ๋อคือมองเข้ามาเห็นบันไดเหรอเห็นปะ
ใช่
ภาพมันไม่ตรงเปล่าภาพเขาอาจจะเห็นสามวีอะไรอย่างเงี้ย
เข้ามาฝั่งซ้ายพี่เข้ามาฝั่งซ้ายฝั่งโล่งๆฝั่งนอกปั๊มเลย
อืม คนไหนอ่ะมึงลองคุยจะคุยเป็นไงบ้างเข้าใจบ้างเด็กมันพูดจาแบบประชดประชันกวนตีนป่ะ
เขา เขาก็บอกเออผมผมผมมาทันนะครับ พี่งั้นแล้วใช่ไหมงั้นไม่เป็นไรครับ แล้วรอบหน้าค่อยเจอกันหลุมรอบหน้า
มันบอกเหรอ
โอเคครับใช่
มันพูดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
พูดคำนี้เลยเหรอเจอกันหลุมรอบหน้านี้
ใช่
เสียงเสียงเสียงแม่งกวนตีนตีตีตี
มันตีไม่ได้อย่างนั้นร้าน
รู้แล้วรู้แล้วก็เพื่อหาเรื่องอื่นเนี่ย
ไม่ ยื่นยื่นเลยป่ะพี่เกดยื่นมายื่นมา
ยืนไม่ได้คนละที่กันเลยเนี่ย
เออยืดไปพี่ยืด
ลองเรียกมาคุยดูดิลองถามมันดูกูอยากรู้เหมือนกันว่ามันตรงไหมภาพมันอะไรตรงหรือเปล่า
เออ
ลองดูดีวะ
ได้
ต่อโหลพี่เกตอยู่ถึงกี่โมงเนี่ยพี่
อยากอยู่สักหกโมงอะไรเงี้ย
เกต ผมว่าผมอีกรูปหนึ่งอ่ะ
แล้วพี่มาที่นี่ที่นู่นไม่มีอะไรทำมาเหรอ
ที่นู่นหมอมันออกเออหมอมันออก
งัดบ้านเจอเหรอ
เออพี่เกตผมน่าจะรู้รู้รู้อีกรูปหนึ่งนะพี่
พี่เอ้า โหลพี่เกตเล่นบาร์ไหมพี่
อุ้ย
อะไรนะ
เล่นบาร์ไหมพี่
ได้ไปดิ
โอ้พี่มันเหม่อเหม่อหมดเลยพี่
ใช่เหรอ
มันเหม่อหมดเลยเพราะให้ผมแทงนะ
นั่นไงนั่นไง
ไม่ต้องแทงหรอก
มีอะไรมีอะไรกัน
นั่นนั่นยืนอยู่น่ะ
มันเหม่อกูบอกอยู่มันเหม่อ
ตู้แดงอ่ะ
นั่นไงตัวตัวไม่เมออยู่นู่นน่ะตัวไม่เมอ คุณรูปท้ายนะพี่เกตอยากอยากตื่นสักบ่ายสองบ่ายโมง เปลี่ยนไปก่อน
เป็นบ่ายสองบ่ายบ่ายโมงกูเห็นโผล่มาที่อะไรนู่นอ่ะห้าโมงทีอ่ะ
อ้าวก็ผมไปเจ็ดโมงตลอดพี่ไปเจ็ดโมงอ่ะ คนไปเจ็ดโมงนะมันก็ตื่นไม่ไหวหรอกเที่ยงอ่ะ
พี่เก็ตแต่ คิว โฟร์ จี แบบว่าหลายวันมากนะหาเลย
สุดยอดจีคิวจริงนานๆมีให้เห็นเลยแหละคนอย่างคิวอ่ะ
ขนาดนี้
ต้อง
มัน
จริง
ทำให้เห็นหน่อยเพราะว่าลาไปอาทิตย์หนึ่ง
ไม่ใช่นะ
<laughs> เนี่ยเนี่ยทำครบละแบบว่าทดแทนเจ็ดวัน
โอ้โห
โอ้พี่เกตยังไงเนี่ยพี่เกตแบบนี้
ยังไงเนี่ย
อันนี้มีลายอีกไหมพี่คิว
ไม่ไม่มี
เออโอเค
ถ้ามีก็แบบเล็กน้อยเรื่องเรื่องแบบว่า ธุระนิดหน่อย
หาวัดโป๊กเกอร์เว้ยไม้สามแสนเว้ย
ละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
อุ้ย
โหลน้อง
ว่าไงพี่
เออเองรอพี่แป๊บนึงนะพี่คุยธุระก่อน
เล่นไม้ละเอ็มพอนะพี่
ได้จะไม้ละ M ไม้ละสิบ M ยี่สิบ M ก็เล่นหมดอ่ะน้อง
โอ้ยเจ็ดเจ็ดเอ็
เจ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 
เย่
รวย
มไม่ไหว
เย่รวยเย่เย่
จัดเลยรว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 ย
อยากโยนไม้ละสี่สิบ M อะมีปะ
เจเสียหล่อเสีย
รวยจัด
เย่
เชีย
เย่คนรวยเย่
ยันเปลี่ยนทรงผมแม่งหล่อจัดเลยอ่ะเกาหลี
เย่อะเย่เย่เอาปืนไปแจกกระบอกหนึ่งเย่เย่หล่อ
เกาหลีเกาหลี เกาหลีจัดเลย
เฮ้ยอะไรอะ
โหพี่เกตมันด่าพี่เกตอะ
อะไรอะไรกะหรี่กะหรี่อะไรอะ
โหพี่เกตมันด่าพี่อะ
เกาหลีพี่เกาหลีเกาหลีเกาหลีทรงผมเกาหลี
อ๋อ ตกใจหมดไอ้เหี้ย
ทรงผมเกาหลีจัด
อ๋อเกาหลีอ๋อโอเคโอเค
เหี้ยกูได้ยินไม่ชัด
กูแบบเกาหลีปะ
ไอ้เหี้ยกูกูกูให้เขาไป
เกาหลีเลย
ชื่อกูแบบ
ตามเนี่ยเขายืนเหม่อด้วย
มาแต่อันนี้แต่อันนี้ผมพูดจริงนะคือพี่เกตใช้ทรงนั้นหล่อกว่าอีกพี่เกต
จอห์นบังหู ว่าไงนะ
ไอ้ทรงนั้นน่ะทรงที่พี่ขี่ดีเอ็มอ่ะ
ไม่ใช้กูไม่ชอบใช้อะไรเดิมๆเว้ย เออ
เ
กูแค่มีแฟนแฟนกูคนเดิมก็พอแล้ว
เย
เย็ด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 หล่อเย็ดเย็ดเกาหลีโอ
เย่เย่หล่อหล่อหล่อเย่
รอ
ป้าเย็ดเย็ด
เย่เย่รับ
รอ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 
ไม่
รับ
รอจัด
ไม่ไม่ไม่
รับสุดในโลกบายอิวสลิกเย่
คือคือเมื่อกี้พี่เจบอกว่าไม่ชอบอะไรเดิมๆ แค่มีแฟนคนเดิมอ่ะ ก็พอแล้วคือคือแกเบื่อเว้ย
เออไม่เอาเว้ยกูแค่พี่โตเกียวก็พอแล้ว
อุ้ยพี่โจ๊กเกอร์ ยู เอฟ มา
ไหน อะไรมึง
โหลโหลใครถือแท็กวะใครถือแท็ก
พี่ไม่เห็นเหรอ
เมื่อกี้ผมบอกว่าไปตามเพื่อนคนเล่นกระหลังกลางมาหน่อยครับ
ใครใครถือแท็กวะใครถือแท็ก
อยากรู้แล้วไป ไปยืนเหม่อด้วยกัน
ไม่รู้น่าจะสิน
พี่สินพี่สินถึง
ไปยืนมือเฉยให้ไปตามคนไปยืนมือ
ไอ้เหี้ยแต่ไปยืนเหม่อด้วยกันอีก
ตามอยู่พี่ตามอยู่
อ๋อโป๊กเกอร์มาสามแสนเว้ยฉุนเว้ยฉุนเว้ย
นี่ไงงัดบ้านเนี่ยพี่เกตมีสองหลังเนี่ยพี่ก็เข้าดิ
เอาเอาไหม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 
กูมีอยู่สามหลังแหละกูมีสามหลังอ่ะได้นะ
เออ เนี่ยอะไรเนี่ยอะไรอะไร
เออ
เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาคนละหลัง
อะไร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 
ได้ได้
เอาไหมเอาไหม
คนละหลังใครออก
Yes
อะไรอะไรอะไร
อ่า
แต่แต่เอาเงินที่นู่นนะเอาเงินที่นู่นนะ
อะไรกูเอาเงินที่นี่
เออผมจะอยากได้เงินคืนที่นู่นอ่ะ
โอ้โห
ฮะ
yes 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 ดบดบ
เฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมี่ไอสัตว์ นะ กูไอ้นับหนึ่งถึงห้านะ ห้า
โหกินอะไรมาเนี่ย
ครับฮัลโหลครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
เห็น
คนคนคนหัวขาวอยู่ไหมครับคนหัวขาวครับ
หัวขาวเหรอ
ที่มีปีกครับใช่ใช่แฟชั่น
หัวกระตุก
แฟชั่นปีกสีขาว
ฮัลโหลครับ
ครับ
เห็นน้องบอกว่า คุยกันเรื่องร้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมื่อกี้ผมไปงัดร้านแล้วผมลงไปประมาณสี่วิแล้วผมก็วิ่งเข้าไปถามเขาอันนี้ผมไม่ทันเหรอครับเขาบอกไม่ทันบอกโอเคครับแล้วไปเล่นลูปหน้า
เพราะผมยืนหน้าร้านจน ready เลยนะครับ
อ๋อแต่ตรงจอผมมันไปสี่วิผมก็เลยรีบวิ่งใส่เกาะเข้าไปเลยนึกว่าพี่ชายเห็น
แล้วก็แล้วก็ตอนที่อยู่ในร้านผมงัดไปแล้วแล้วเวลาร้านตรงมันจะมีบอกเวลาหนึ่งนาทีใช่ไหมครับวงแดงอะ เลขแดงครับหกสิบวิผมเหลือประมาณห้าสิบสี่วิเอง
อ๋อ คือผมตอนนั้นเหลือของผมมันเหลือสี่วิครับพี่ชายผมก็วิ่งใส่เกาะเข้าไปหาพี่ชายเลยเลยผมถามว่าพี่ชายผมไม่ทันใช่ไหม
สรุปเหลือสามวิหรือสี่วิมี่ที่เขาบอกมึงอ่ะ
หมดเลยสามวิ
นี่คือเลื่อนมาหนึ่งวิแล้วใช่ไหม สรุปส
ตอนนี้เขาคุยกับผมเขาบอกว่าเหลือแค่สามวิเขาบอกว่ามาทันครับผมลงมาตอนสามวิ
ใช่ผมเข้าวงมาตอนประมาณสามวิ
อืม สรุปสามหรือสี่นะ
ผมจอดรถน่าจะประมาณสี่ครับพี่ชาย
อืม
ผมก็รีบลงมาเลย
มันอาจจะไม่ตรงกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมแล้วไอ้มี่ตอนตอนที่มึงเจอกับเขาอ่ะ คือมึงวิ่งเข้าร้านแล้วเหรอหรือว่าไง
ใช่คือผมอะงัดแล้วคือกำลังจะจุ่มแล้วผมก็ ต้องทำให้ครีมแตกเพราะว่าเขาเข้ามา คือหัวกำลังจะจะจุ่มอะพี่แบบว่าคือมันกดได้แล้วอะ
อืม แล้วก็บอกว่าไงค่อยเจอกันร้านใหม่เหรอใช่ปะค่อยเจอรอบหน้าเหรอ
ใช่ครับผมบอกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่นกันลูปหน้าก็ได้ครับผมก็ไปเลย
ใช่
คือพูดน้ำเสียงแบบนี้ป่ะครับ
ใช่ครับแบบนี้เลยครับ
อืมคิดว่าแบบอยากเล่นหรืออยากอะไรอย่างเงี้ยหลบหน้า
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบเหมือนว่าเราก็เล่นหลุมหน้าก็ได้หลุมนี้ไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับอะไรประมาณ
เข้าใจอยู่เพราะมันพี่ก็เคยเจอแบบสองวิวิ่งเข้าไปอะไรเงี้ยคิดว่ามันคิดว่าเองไม่พอใจไงแต่ก็ไม่ไม่มีอะไรใช่ไหมน้อง
ใช่ครับผมผมไม่มีอะไรอยู่แล้วเล่นสนุกสนุก
โอเคนั่นก็ก็ก็เหมือนเดิมแหละถ้างั้นอ่ะ
ครับพี่
อืมแต่เขาก็พูดพูดดีใช่ไหมล่ะมี่เขาไม่ได้บอกแบบนักเลงใช่ป่ะ
ใช่ใช่เขาเขาก็พูดพูดแบบเนี้ย
อืมอืม ภาพมันอาจจะไม่ตรงก็ได้มันไม่น่าจะมีปัญหาหรอกถ้างั้นอ่ะ
ครับ
เขาบอกมึงว่าไงเจอกันหลบหน้าใช่ไหมมี่
ใช่ใช่
อืม
จะหลุมหน้าค่อยเล่นหลุมหน้า
ได้ได้งั้นหลบหน้าอย่าไปเล่นด้วยแล้วกัน
ได้ครับพี่
ร้านไหนนะมี่
ร้านกลางร้านกลาง
อืมร้านกลาง เชิญครับเชิญเลย
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับเจนครับน้องชาย
ครับ
พี่สเก็ตสวัสดีครับพี่ขอโทษนะครับพี่ขอโทษนะครับ
ครับ ใครออตตี้เหรอ
ใช่ครับพี่
ออตตี้เกี่ยวอะไรอ่ะ
น้อง ไปอยู่แก๊งนี้ไงครับ
เอาเอาเหรอ
น้องคิดว่าน้องคิดว่าเรื่องน้องหรือเปล่าหรือมาฟังอ่ะแต่ไม่ใช่โอเคครับ คิดว่าจะทำอะไรผิด
อืม อ่าไม่น่ามีอะไรเราไม่น่าทำอะไรผิดอยู่แล้วนี่ใช่ปะล่ะ
โอเคครับ
อ่ะแล้วเราไปทำไมไปอยู่นี่ยังไม่ไปอยู่เสร็จไม่ได้อ่ะ
กลัว ป้าบอกให้ปรับเวลาเดือนหนึ่งหาพี่ ก็เลยมามานี่
ทำเวลาอ๋อ
แบบปรับเวลาให้แบบอยู่ใน time zone แก๊งอะไรแบบเนี้ยไม่อยากป้าไม่อยากให้ลากฮะ
อืม ป้าเรานี่ใครนะ
ป้าตอนนี่แหละฮะไปถามแหละ
อ๋อ
ใช่ใช่ฮะพี่
เวลาเองยังปรับไม่ได้ก็ตั้งแต่ เอ เอ็ม ดี ที่วัดเลยนั่นน่ะ
มันปรับได้แล้วมันก็เป็นอีกแล้วฮะติดลาก
ลากแล้วก็หายไปสองวันเหมือนเดิม
ถูก
อืม ก็จะปรับได้
แต่ไม่ได้หาแล้วฮะแบบเริ่มกลับมาอยู่ลูปแล้ว
โอเคได้ครับสู้ๆอติ
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ มีแต่น้ำเสียงที่เขาพูดมากับตอนที่มึงพูดมันคนละแบบกันเลยวะ
มันเป็นอย่างนี้จริงๆพี่เกต
ก็เขาบอก
เขาเขาก็พูดแบบว่า
เดี๋ยวเจอแต่เจอกันหลุมหน้าครับ
งั้นเดี๋ยวค่อยเจอกันหลุมหน้าครับ
เออแต่ตอนมึงพูดแต่เจอกันหลุมหน้า
อืม
เขาน่าจะโทนนี้ว่า
มึง
ยังไงมียัง
เสียงเขาอะ
พี่เกต
ไงยังไง
เอาว่าไง
พี่ คือพี่จะเชื่อคนไหนกันหรือพี่เชื่อใคร
โอ้มีมีสายไฟนี่หว่าโอ้โห
โอ้ยมันไม่เกี่ยวมี่
ไอ้แล้ว
คือผมไม่เคยโกหกพี่เว้ยผมพูดตามจริงเว้ยพี่เกต
เหมือนมึงเหมือนมีสายไฟอะแต่งเติมอะไร
<laughs> ฉุนฉุน
ก็เมื่อกี้
เงี้ย
มันฉุนมันฉุน
กูถามมึงเมื่อเมื่อกี้กูถามมึงย้ำแล้วเขาพูดแบบนี้ใช่ไหมบอกก็ใช่ครับพี่แบบนี้อ้าว
เออมันก็บอกใช่
มึง
เอ้าไม่ผมนึกว่าน้ำเสียงเข้าใจผิด
อ้าว
ฉุนมันฉุนไอ้มีมันฉุน
กูไม่บอกน้ำเสียงกูก็
นะผมหาแทงแม่งตามกองปูนว่ะ มันไส้ว่ะเฮีย
เออก็รอนะ
นี่พรุ่งนี้มันก็ออกล่าดิเพื่อนพรุ่งนี้มิดลี่อ่ะ
เออเดี๋ยวกูตีแม่งเดี๋ยวตีแม่งกาคาแลน
ยังไงยังไงยังไงเข้าบ้านไหมยังไงยังไง
มามาในบ้านไปดีป่ะ
ไอตอนตอนมันไอ้ยมันอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
มี
เว้ยแม่
ปกติ
กุญแจไหม
งอยากเล่นรีบหายแม่งอยาก
พี่เฟนดีมันงั้นอะอยู่กับ
ไอ้มี
ด่าคน
พี่เกตไงพี่เกตมีสองอ่ะ
ไอ้มีเลขอะไรมีมีเลขอะไร
ฮะ
เลขอะไร
เลขหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์พี่ชาย
โอเคใจเย็นน้อง
โอ้โห
โอ้โห
เออพี่เกตพี่เกต
ยีแก๊งเดย์ไอ้เหี้ย โคตรลิ
จะถือไว้หรือว่าจะคืนกู้ ฮะอ่ะถือใช่ไหม จะถือไว้ใช่ไหมน้อง
มึงเอาไปขายนะมึงเอาไปขาย
เลขอะไรน้องชาย
อุ้ย
เอ้ยเลขอะไรครับพี่ชายพี่ชายเลย
หนึ่งหกเก้าสอง
หนึ่งหกเก้าสองอะไรอะ